ดีครับ
สวัสดีค่ะ มิ้ม-รัตนวดีค่ะ
น้องมิ้มเล่าหน่อยเล่นละครสองเรื่องเรื่องอะไรบ้างนะครับบทบาทยังไงบ้างครับ
ค่ะก็เรื่องแรกนะคะก็คือเรื่องรู้จักพี่ยาใจไหมค่ะหนูรับบทเป็นชมพูนะคะ ชมพูเนี่ยในเรื่องนะคะก็จะเป็นลูกสาวของพี่โออนุชิตค่ะ เป็นเด็กที่เอ่อสนิทกับคุณพ่อมากๆ เพราะว่าคุณแม่เนี่ยเสียไปตั้งแต่เด็กนะคะ แล้วก็เลยมีปมบางอย่างในใจนะคะ ที่รู้สึกว่ามีเรื่องนึงเนี่ยที่เราแบบไม่กล้าคุยกับคุณพ่อ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าชมพูเนี่ยมีปมอะไรนะคะ แต่ว่าหลังจากนั้นนะคะ ชมพูเนี่ยก็คลี่คลายปมได้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ชมพูเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของนายาใจด้วยค่ะ หนูก็เลยต้องไปเรียนนวดด้วยนะคะ นวดกดจุดค่ะ
ในบทนี้เป็นเด็กรุ่นเดียวกับเราหรือเด็กกว่าเราไหม
เออก็ประมาณรุ่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าเด็กกว่าหนูประมาณ สองสาม ปีค่ะ ในเรื่องน่าจะ สิบหกสิบเจ็ด ค่ะ
อ่าแล้วละครอีกเรื่องหนึ่งคือ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะ หนูรับบทเป็นทิวลิปค่ะ ชื่อเรื่องแปดยอดมนุษย์ธรรมดาค่ะ
อืม
เรื่องนี้นะคะ หนูก็จะเป็นยูทูบเบอร์ค่ะ เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยสนับสนุนทุกอย่างในสิ่งที่หนูทำไม่ว่าหนูอยากจะเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ค่ะ เรื่องนี้นะคะก็จะให้ทุกคนเนี่ยไปดูว่าแต่ละอาชีพเนี่ยมีความน่าสนใจยังไง ส่วนของหนูเนี่ยก็คือเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาดูว่ากว่าคนคนนึงเนี่ยจะเป็นยูทูบเบอร์ได้ก็ต้องมีอุปสรรคแล้วก็ต้องพัฒนาตัวเองอะไรบ้างค่ะ
เออ
เป็นบทวัยรุ่นรุ่นใหม่เหมือนกันแต่รายละเอียดน่าจะต่างกันเป็นสองเรื่อง
ต่างค่ะ เพราะว่าอีกเรื่องนึงเนี่ย character ก็จะเป็นเด็กที่เก็บกดก่อนตอนแรก ไม่ค่อยอยากคุยอะไรกับคุณพ่อ แต่ว่าอีกเรื่องนึงก็จะเป็นเด็กที่ร่าเริงสดใสเป็นเหมือนแบบยูทูบเบอร์เลยค่ะ
การถ่ายสองเรื่องนี่คือจัดเวลาอะไรเรียบร้อย
ถ่ายถ่ายพร้อมกันไหมคะหรือว่า
ไม่พร้อมค่ะจริงๆต้องบอกว่าแบบมันเป็นการจัดเวลาที่ดีมากๆเลย อย่างหนูเนี่ยถ่ายรู้จักพี่ยาใจไหมจบ แล้วก็ถ่ายกับยอดมนุษย์ต่อเลยค่ะ
อืมเรียกว่าเรียกว่าอ่านบทสบายแบบไม่ต้องไม่ต้องแบบเปลี่ยน
โชคดีมาก
character ช่วงจังหวะ
ใช่ค่ะ รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ
ในฐานะที่เป็นนักแสดงที่ยังค่อนข้างใหม่อยู่แบบมีโอกาสได้เล่นกับพี่ๆรุ่นผู้ใหญ่หลายคนแบบได้
ค่ะ
แบบศึกษาแบบการแสดงของพวกท่านยังไงบ้าง
ค่ะก็จริงๆหนูรู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆหลายๆคนที่เขาเก่งมากๆเลยค่ะ อย่างเรื่องของรู้จักพี่ยาใจไหมนะคะ หนูก็ศึกษาจากการเล่น comedy ของพี่ๆเขาค่ะ ปกติหนูไม่เคยเล่น comedy มาเลยนะคะ เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ ก็ตื่นเต้นมากๆ พอเห็นพี่เนทเล่นพี่โอพี่คิมอนเล่นเนี่ยก็รู้สึกว่าเก่งมากๆ หนูก็จับเทคนิคอะไรบางอย่างมานะคะ
อ่าแล้วแปดมนุษย์เราเจอจตุรงค์เป็นยังไงบ้างพี่จตุรงค์
หนูไม่ได้เข้าซีนด้วยกันค่ะ แต่ยอดมนุษย์จะมีหนู
อ๋อ
แล้วก็มีคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็มีแค่เพื่อนแค่ไม่กี่คนเอง
อ๋อ
แต่เรื่องนั้นก็จะมี comedy เหมือนกัน
ก็ comedy แต่ว่าไม่เท่าไหร่ค่ะ ใช่
อื
เป็นไงแบบสองเรื่อง character แตกต่างกัน
แตกต่างกันค่ะ ทุกคนก็จะได้เห็นหนูในสอง part นะคะ แล้วก็ฝากด้วยนะคะแปดยอดมนุษย์ธรรมดากับรู้จักพี่ยาใจไหมค่ะฝากด้วยนะ
อ่า
ตอนนี้มี มีน่าจะมีแฟนคลับเยอะแยะเลยเนาะแบบสร้างบ้านสร้างอะไรกัน
โอ้ยต้องแบบว่า
อย่างที่เรามี food truck วันนี้
อ๋อก็จริงๆก็พอมีคนรู้จักเพิ่มขึ้น ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่สนับสนุนแล้วก็เอ็นดูหนูนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะอยู่ support กันแบบนี้ตลอดไปค่ะ
อืมเป็นไงธี่หยดเข้า Netflix แล้วเรากลับไปดูอีกรอบไหม
ค่ะ ดูค่ะแต่พ่อกับแม่หนูเนี่ยสี่ห้ารอบแล้วค่ะ
อืม อืม
เปิดจนหนูจำทุกฉากได้หมดแล้วค่ะเนี่ย
เป็นไงคุณพ่อคุณแม่ดูแล้วกลัวไหมที่เรารับบทบาทอย่างนั้นเป็นยังไง
ก็ ก็กลัวนะคะ แต่เขาบอกเออก็แบบเออโอเคเนาะแบบดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนึ่งความภูมิใจนะก็ดังไปหลายประเทศด้วยเนอะ
ใช่ค่ะ โอ้ยก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อืมแล้วยังไงเราเราเราต้องไปเดินสายต่างประเทศด้วยไหมที่ว่า
เออจริง ๆ ก็มีคุยๆไปบ้าง
อ๋อแล้วแล้วแล้วปัจจุบันนี้เรามีนอกจากงานละคร แล้วมีภาพยนตร์ยังมีอะไรอื่นไหมฮะ
ซีรีส์อื่นๆไหม
ก็ตอนนี้นะคะกำลังจะมีภาพยนตร์อีกสองเรื่องค่ะ สามค่ะ
สามเลย
สามเรื่องค่ะ
อ่า
เรื่องแรกนะคะก็คือเอ่อธี่หยดสองเรื่องที่สองแล้วนะคะ ก็คือเรื่องพนอส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
อ่า
ก็สิ้นปีเดี๋ยวค่อยบอกค่ะ
อ่
กลัวไหมเรา
แล้ว
า
เห็นภาพยนตร์มีคนคนอาจจะติดว่าเราต้องเล่นหนังสยองไปแล้วหรือเปล่า
ก็ ก็จริงๆ ตอนแรกหนูก็กลัวนะคะ แต่หนูรู้สึกว่าหนูก็จะพัฒนาตัวเองแล้วก็จะ แบบว่าจะคอยหาความรู้เสมอว่าเออเนี่ยเราจะทำยังไงไม่ให้เราติด character หรือว่าจะทำยังไงให้คนดูเนี่ยเชื่อว่าเราเป็นตัวนั้นจริงๆนะคะหนูก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็จะทำให้ดีที่สุดในทุกๆบทบาทที่ได้รับค่ะ
อ่า บวงสรวงพนอไปแล้วแล้วไงถ่ายทำบ้างยังฮะ
ใช่ ก็กำลังจะเริ่มวันที่เอ่อสิบหกสิบเจ็ดเอ๊ะสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้านี้ค่ะ
อ๋อจะเริ่ม
ตัวเราเล่นเป็นใครในเรื่อง
ในเรื่องบอกไม่ได้ค่ะ
ยังบอกไม่ได้ สรุปสรุป
เกือบแล้ว
สรุปสรุปแล้วใครเป็นพนอนี่ต้องต้องอุบกันไว้ก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ เกือบแล้วนะคะพี่
แล้วแบ่งเวลายังไงครับเราก็ยังเรียนปริญญาตรีอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะ
ตอนนี้ก็อยู่ที่มศวค่ะศิลปกรรมค่ะ
อืมเรียนหนักไหมอะ
ยังไม่ได้เรียนเลยค่ะ ใช่ค่ะกำลังจะเพิ่ง
อ๋อ
เดี๋ยวก็แบ่งตารางกับการทำงานไป
สอบเข้าได้ ใช่ค่ะก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
อืม อ่าแล้วเป็นไงเราเราไปงานบวงสรวงพนอกันเรียบร้อยหมดแล้วไปเจอเจอปางเจอใครเจอหลายๆคน
ค่ะ
พี่
เป็นยังไงบ้าง
โอ้ยพี่ๆน่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็แบบ friendly มากๆเลย ก็ตื่นเต้นมากที่จะได้เข้าซีนด้วยกันค่ะ
อืมแต่แต่เราเคยดูลองของใช่ไหม
ก็เออเคยได้ยินมาบ้างแล้วก็ดู teaser เขา
อืมแล้วเราต้องกลับไปดูอะไรอย่างนี้ไหมแล้วก็มา
ใช่ค่ะ ก็ต้องกลับไปดูไปศึกษาเพิ่มเติมค่ะ
อืมไม่กลัวใช่ไหมสยองขวัญแบบ
เอ่อนิดนึงค่ะ
หนักยังไง มีก็หนังของเราค่อนข้างสาหัส
ใช่มีค่อนข้างโหดด้วย
ใช่ค่ะ
มีอะไรจะฝากถึงผลงานอีกไหมครับ แล้วก็มีงานอะไรอีกไหมฮะในช่วงนี้
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ ก็คือแปดยอดมนุษย์ธรรมดา รู้จักพี่ยาใจไหม แล้วก็ภาพยนตร์อีกสามเรื่องนะคะพนอธี่หยดสองนะคะ แล้วก็อีกเรื่องยังบอกไม่ได้ แล้วก็มีซีรีส์ของ Netflix นะคะ
ครับอ่ะขอบคุณฟู้ดทักวันนี้นิดนึงที่แฟนคลับมา
ก็ ขอบคุณฟู้ดทักนะคะ ที่แฟนคลับเอามาให้นะคะ รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็อยู่ support กันแบบนี้ตลอดไปนะคะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะ